กราบสวัสดีพ่อแม่ทุกท่านลาลูกค้าได้กันหมดทุกคนนะครับผมองค์ไหนนะไม่ใช่องค์ที่ทำไปแล้วนะครับผม นี่ต้องเป็นองค์นี้นะครับผมเนื้อซาตินเงิน องค์จะเป็นแบบว่า องค์กับฐานจะเป็นทองนะพี่นะ นี่นะครับผมด้านในจะเป็นฟองสีเขียวนี่จะเป็นใบโบชัวใบโปรโมทนะครับผมแล้วก็จะเป็นใบรายการจัดสร้าง ซาตินจัดสร้างแค่ 2,999 เหรียญเท่านั้นนะครับผมนี่รูปในพิธีนะพี่นะ และ เข้าพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 25 เป็นวันเดียวกับพิธีสวดพันยับนะครับผมอีกพิธีหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 18 มกราคมปีนี้นะครับผมเหรียญนี้ก็เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์เลยนะพี่นะ นี่นะครับผมใหม่ล่าสุด รูปแบบสวยงดงามนะพี่นะและเราก็จะได้เห็นรูปแบบลวดลายยันลวดลายต่างๆเพราะเราชมแต่เหรียญลงยาไปนะครับผมอาจจะเห็นยันได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ด้วยความซาตินเงินแล้วความหม่นๆก็จะทำให้เห็นตัวอักษรชัดขึ้นอะไรขึ้น นะครับผมผิวก็จะสีออกเทาๆนะพี่นะ เทาๆนะครับผมก็จะมีสีดำๆแซมๆอยู่ตรงช่วงอักขระยันเล็กน้อยนะครับผมจะเป็นหมดเลยนะพี่นะสำหรับซาติน มาเรามาดูด้านบนนะครับผมด้านบนตรงห่วงก็จะเป็นห่วงโบๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงห่วงเขาจะมีลวดลายด้วยจะเป็นเหมือนล้อแม็กเลย แล้วลายกระหนกนะครับผมก็จะมีลงยาแดงแล้วก็ลงยาเหลืองนะครับผม นี่ พื้นเหรียญเขาจะไอตรงลายกระหนกตรงพื้นเขาก็จะมีลงยาด้วยนะครับผมหลากหลายสีเลยนี่ตรงองค์ปู่คมมากนะพี่นะผมชอบรูปแบบองค์ปู่ของรุ่นรับขวัญศิษย์พุทธศิลป์มาก ดูสวยดูงดงามลงตัวนะครับผมนี่พญาโพธิสัตว์จะเป็นลงยาแดงขอบเขียวนะครับผมแล้วตรงองค์ปู่ก็จะมีหลายสีเลยนะพี่นะลงยาสีดำสีแดงสีเขียวสีส้ม ตรงชายแคงดูให้ดีจะเป็นลงยาสีดำนะแต่จะเป็นด้านบนอย่างเดียวด้านล่างจะเป็นสีทองตามสีเนื้อเลย อักขระยันคมเข้ม นะครับผม นี่อักขระยันนะครับผมได้มาจากเหรียญรับขวัญศิษย์ปี62เลย นี่เห็นไหมลายดอกๆลายกระหนกด้านในก็จะเป็นลงยาหลากหลายสีที่เห็นก็จะมีสีม่วงเหลืองเขียวส้มนะครับผมสีก็จะคล้ายสีเดียวกับที่มีอยู่ในการลงยาในองค์ขององค์ปู่เลยนะครับผม นี่ลวดลายองค์ปู่คมแบบนี้เลยนะพี่นะ โอ้โหสวยงามจริงๆเหรียญ 3D 3 มิตินะครับผมนี่ลวดลายยันด้านหลัง คุณไหมเอ่ยผมเคยทำคลิปว่าขวัญศิษย์ปี62ไปแล้วนะครับผมไปชมกันได้เลยนะพี่นะ นะครับผมนี่ด้านหลังห่วงสีก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับผมตรงช่วงลายกระหนกที่เป็นลงยานะพี่นะ ลาภผมพุทธวีจะเริญพรรวยพลานนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซองวิจุรามณีนี่ด้านนี้ก็จะเป็นยันเพชรกลับนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นยันเดาะ ติ๊กเหลืองอยู่ด้านข้างยันเดาะเลย คาถานะครับผมองค์การธรณีสารกับคาถาองค์การเท้ามหาพรหม นะครับผมปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ปีพ.ศ. 2565 เลขโค้ดเลเซอร์นะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็นเลเซอร์น่าจะทั้งหมดเลยไม่รู้เนื้อเงินเป็นตอกแต่ ครับเหรียญทรงพุทธศิลป์ยังไม่เห็นนะแบบตอกนะครับผมน่าจะมีแต่เลเซอร์ทั้งหมด ตรงเทาๆนะครับผมตรงเส้นที่เป็นช่องว่าง ทางด้านหน้าทางด้านหลังเลยจะเป็น เส้นแดงๆนะครับผมลงยาสีแบบแดงๆดูตัดกันสวยงามนะไม่ดูแบบไม่มีอะไรเกินเลยนะครับผมสำหรับ รูปแบบเหรียญเนื้อนี้นะพี่นะ ลงตัวสุดๆนะครับผม จากเหรียญปั๊มปี62สู่เหรียญพุทธศิลป์ปี65นะครับผมที่มีนี่ก็จะมีรุ่นอะไรนะพุทธศิลป์63พุทธศิลป์เทวะพุทธศิลป์ปลดหนี้นะครับผมแล้วก็มาพุทธศิลป์รับขวัญศิษย์ นี่นะครับผมสีด้านบนก็จะเหมือนกับตรงขอบไงจะเหมือนสีแดงแดงเลือดหมูเลือดหมูเนาะนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาชมจะเหรียญชุบเคมีแต่สีนี่คือเจ้าน้ำเงินเลยนะ โหสมทบทุนหลายอย่างสร้างโรงเจปรับภูมิทัศน์ลานจอดรถวัดจุฬามณีนะครับผมสมทบทุนกองงานเจ้าคณะอำเภออัมพวานะครับผม ยิ่งเทียบกันยิ่งสวยเลยนะครับผมนี่โอ้โหงดงามนะครับผมด้านหน้ารูปแบบเหมือนกันเลยรูปแบบเหมือนกันเลยต่างกันแค่สีนะครับผมและวัตถุประสงค์อันสุดท้ายนะครับผมก็จะเพื่อสาธารณประโยชน์สงเคราะห์ตามดำริหลวงพ่อต่อไปนะครับผม นี่ด้านหลังนะพี่นะโอ้โห เป็นแบบว่ามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม นี่แต่ว่านี่เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของ เลขโค้ดแล้วก็เต็กเหล่ง คนละตำแหน่งต้องดูให้ดีเพราะว่าเผื่อมีหลายๆท่านเอาไปชุบแล้วก็นำมาขายเป็นราคาที่แพงกว่าระวังต้องระวังนะครับผมใครสนใจรุ่นนี้ลองทักมาดูได้ขอบคุณครับ